เพลินพิษ
คุณ
แก่น
คุณสุวรรณนะคะ
มะสัง สังฆะนะครับเขียนแล้วนะ
คุณบุญเนื่อง
เดี๋ยวพี่น้องผมหามุมก่อน
คงจารี
นงนุช นงนุชแซ่ตั้นนะครับ
นะ โอเค คิวของเรานะครับพี่น้องมานี่
แซ่ตั้น เพลินพิษแก่นมะสังเขียนแล้วนะครับนงนุชแซ่ตั้นเขียนแล้วนะครับ
สวัสดีครับฝากเขียนให้หน่อยจ้านะ
ครอบครัวนะคะ
คุณ
ครับเจริญ
จะดูจากโทรศัพท์อีกเครื่อง
พัฒมาศนะครับ
ทอง สืบสาย
พัฒมาศนะครับ จันสอนนะครับพัฒมาศจันสอนนะถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
พี่แตนหนูเขียนไปทีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเขียนใหม่นะคะ
พัฒมาศ
โอ้ฟังนี่
บุญยดา
จันสอนถ้าอ่านผิดขออภัยเด้อภาษาอังกฤษนะครับเราสะกดไม่ค่อยเก่งนะแต่ก็พอได้นะนิดๆพิดๆนะ
บุญยดา
คุณสุวรรณนะคะเขียนอะไรนะคะคุณสุวรรณ
บางออนหมื่นแจ้ง
เดี๋ยวหนูหนูพัก เดี๋ยวลุงมาต่อ
ได้ได้ได้ครับ
ปริยานะพนาสุขนี่มาหลายรอบนะครับเขียนให้หลายรอบแล้วอ้าว
ทำบุญเดี๋ยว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 ค่อยว่ากันตอนเย็นนะคะใช่ไหมลุง
ของครอบครัวค่ะ เรียบร้อยค่ะธงชัยเทียนน้อย
เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเย็นแค่ทีตอนนี้ขอเขียนชื่อก่อน
เรียบร้อยค่ะนางลาวันแบ็ค
คุณนางวรวรรณนางวรวรรณ
นางลาวันแบ็ค
คุณสิริออน
ยังไม่ได้เห็นอย่างอยู่ร้อนเกินหรอกคุณอภร
สำหรับช่วงบ่ายของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่มีอากาศ ร้อนมากๆเลยครับพี่น้องอากาศร้อนจริงๆนะครับขณะเดียวกันนะครับในส่วนของทางพี่น้องยูทูบเบอร์เฮานะครับก็ได้ลงรายชื่อนะครับที่พี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆเนาะทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับที่ได้มีความประสงค์แจ้งจำนงมานะครับว่าให้ลงรายชื่อนะครับต่างๆให้แน่ครับพี่น้องนะครับ ซึ่ง แล้วแต่บุคคลเนาะบางคนก็ลงในส่วนของชื่อของตนเองนะครับครอบครัวนะครับญาติพี่น้องต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดพี่น้องเราก็ยังดำเนินการอยู่นะครับพี่น้องนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเป็นช่วงเวลา สี่โมงครึ่งครับพี่น้องแต่ก็พี่น้องยูทูบเบอร์ของเรายังเขียนรายชื่อนะครับที่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นได้แจ้งมาอย่างต่อเนื่องครับพี่น้อง นะครับซึ่ง รายชื่อรายนามต่างๆนะครับก็จะ มีนะครับเต็มผืนผ้านะครับพี่น้องเป็นพลังศรัทธาเป็นพลัง ที่พี่น้องทั่วไทยทั่วโลกได้ส่งมาได้แจ้งมาครับพี่น้อง ก็ขอฝากนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับ มนต์โอม ชาแนลนะครับก็ขอฝากในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มซีบัคทอนพัดเบต้ากูแคนครับ ที พี Coffee แล้วก็ ที พี โกโก้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ รวมไปถึงสบู่ฮันนี่โซฟครับ ติดต่อได้กับทางทีมแอดมินนะครับ แอดไลน์ ที พี Skin Official นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด นะครับพี่น้องผ่านยูทูบเบอร์ ทุกทุกช่องนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม
ต้นนี้ก็แม่นนะนี่เด้อนี่เด้อ กำลังขึ้นอยู่นี่นี่ อันนี้จำเป็นต้องอัดน้ำให้เยอะ วันหนึ่งสามสิบลิตรสี่สิบลิตร ต้องให้มันแตกเพราะมันมีก้อนหิน มีก้อนหินดำพวกนี้
ครับ
หินแข็งหากหากมาเดิน ถ้ารากมันเดินแล้ว มันจะออกดอกได้ปีนี้นะ ใครจะพลิก
อืม
ดอกสีเหลืองมั้ง
ครับผม
พยายามให้มันขึ้นตรงนู้นตรงนี้เอาออก ต้องกลัวมันจะตายต้นไม้
อืม
สำคัญคือ
ไม่ขึ้นทางตรงเนาะ
ให้มันขึ้นสูง
ครับผม
อย่าให้มันให้มันออกนู่น นู่นตรงปลายมันจะแตกตานู่น ก็อยากให้มันขึ้นสูงเพราะถ้าต่ำกว่านี้ กิ่งมันจะบดบัง ก็น่าออกอยู่นะไม่ต้องกลัวมันตายต้นไม้ กลัวแค่ให้มันขึ้นเนี่ยเนี่ยมันแตกนี่เนี่ยมันแตกสูงระดับนี้กิ่งพวกนี้ขึ้นไปเนี่ยมันจะไม่บดบัง ทิวทัศน์เรา นู่นให้มันแตกขึ้นยอดนู่น นะน้ำแห้งไว